อันต่อไปที่สำคัญมากๆมันก็คือมันเขาเรียกว่าspace space มันเป็นอะไรที่ ที่พูดยากแล้วก็ บอกไม่ได้ว่าคือเมื่อไหร่ยังไงใช่ไหมแม้กระทั่งศิลปินแจ๊สเขายังบอกเลยว่าโน้ตที่สำคัญที่สุดก็คือโน้ตที่คุณไม่เล่น หมายถึงว่าถ้าคุณไม่เล่นปุ๊บเนี่ย แล้วคุณมาเล่นน่ะ โน้ตนั้นนะมันจะมีค่า ต่างกันค่าหมายถึงว่าคุณค่าของโน้ตมันต่างกัน นึกออกป่ะไม่ใช่ค่าโน้ตนะคือคุณค่าของมันจะต่างกัน สมมติว่าถ้าเกิดเราเล่นสมมติถ้าเกิดว่าเราเล่นหนึ่งโน้ต เราเล่นไปหนึ่งโน้ต สมมติพี่เล่นอย่างนี้นะพี่เล่นโน้ตแรกแล้ว ไอ้โน้ตที่ space จากโน้ตเนี่ยมา เนี่ย ไอ้โน้ต เนี่ยมันจะมีคุณค่าต่างกันความหมายมันจะต่างกัน ถ้าเกิดว่าพี่เว้นจากโน้ตแรกแล้วมาเราค่อยมาแต้แดวเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเว้นใน timing หรือ space ที่มันต่างกันอ่ะ มันจะให้ความหมายต่างกัน สมมติถ้าพี่เล่น
อืม
กับพี่เล่น เห็นนะ
อืม
มันไอตาตู่เนี่ยมันคนละอันกันเลยถ้าเกิดเล่น
ธรรมดา
นะมันจะให้อารมณ์แบบรวบรัดแบบรุนแรงหนักแน่น ถ้าเกิดอย่างเงี้ยจะโน้ตแรกสั้น แต่ถ้าเกิดว่าพี่ทิ้งโน้ตแรกมา เห็นนะมันจะให้ความรู้สึกแบบ มันเบามันบางกว่า หรือถ้าเทียบหรือถ้าจะพูดอีกแบบนึงคือว่าถ้าเกิดพี่ถ้าพี่เล่น มันบลูกว่าแต่ถ้าเกิด เห็นนะอันที่สองมันจะบลูน้อยกว่าอย่างเงี้ยมันใช้ความรู้สึกงั้นฉะนั้นสไตล์เพลงหรือว่าเราโซโล่ยังไงให้บลูหรืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือส่วนหนึ่งเหมือนกันคือ space ที่เราทิ้งไว้ ทีนี้คำถามก็คือแล้วผมจะต้อง space ทิ้ง space แค่ไหน ทีนี้ space แค่ไหนเนี่ย เวลาเราเล่นอ่ะเราเล่นกับเสียงอื่นใช่ไหมเล่นกับเครื่องอื่นทีนี้เราต้องดูว่าเครื่องอื่นมันกำลังทำอะไรอยู่ คือเราเนี่ยเป็น lead อ่ะเป็นคนโซโล่เนี่ยมันเป็นคนทำหน้าที่ว่า เราจะบัง เขาแล้วก็ให้คนอื่นให้จุดสนใจมาจุดสนใจที่เรา แล้วหลังจากนั้นก็ เปิดให้เขาไปสนใจ backup
อ๋อ
แล้วก็หรือว่าจะมาสนใจที่เราใหม่อะไรลักษณะนั้นฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้ว่าการเคลื่อนที่การ movement ของ backup อ่ะมันเป็นยังไง การรู้หมายถึงว่าไม่ได้รู้ขนาดโอ้จะเปลี่ยนไปคอร์ดอะไรหรืออะไรอย่างนั้นนะหมายถึงว่า คร่าวๆอ่ะสมมุติว่าเราฟังมันจนชินเราเนี่ยเราเล่นเป็นเข่งโอ้มาน่าจะหลายเป็นหลายสิบรอบอะไรเงี้ยใช่ไหม เราก็จะรู้ว่า สักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันจะต้องมีแต่ มีเสียงคีย์บอร์ดมาตรงนี้
อ่า
หรือจะมีอะไรเดี๋ยวสักพักนึงจะมาแล้วอะไรเงี้ยหรือสักพักแน่นอนเรารู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนคอร์ดเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีเสียงคีย์บอร์ดมาแล้วสักพักจะมีเสียงกีตาร์แจ๊ดขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยพอเรารู้เขาเรียกว่ามันรู้การเคลื่อนไหวของมันหมดทั้งหมดอ่ะ สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราก็สามารถที่จะหยุด หรือสร้าง space ของเราเนี่ยในขณะที่ เพื่อนหรือ backing track เนี่ยมันกำลังทำบางสิ่งอยู่
อืม
มันก็จะ fade ออกแล้วก็เพื่อนก็ แล้วก็มาที่เราแล้วก็กลับไปที่คนอื่นมาที่เราแล้วกลับไปคนอื่น
อืม
มันจะสวยที่สุดฉะนั้น space เนี่ย มันถูก หมายถึงว่า เราควรจะต้องเล่นมันเนี่ย หรือว่าจะให้ค่า space มันก็คือตรงนี้แหละ เป็นตัวบอกว่าคุณจะเว้นนานแค่ไหน
อืม
หรือว่าจะเล่นสั้นแค่ไหนมันคือตรงเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวบอกเพราะว่าถ้าเกิดเราเว้นไปแล้วแบบทุกอย่างเงียบไม่มีการเคลื่อนที่ใดๆเลยมัน เฮ้ยกูต้องเล่นแล้วหรือเปล่าวะมันเหวอจังวะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
นึกออกป่ะมันจะมีความรู้สึกเหวอความรู้สึกอะไรบางอย่าง ฉะนั้นเราต้องฟังให้ออกว่าการเคลื่อนที่ของ backing track ของเพลงหรือว่าของที่เราเล่นน่ะขนาดนั้นน่ะหรือว่าเราเล่นกับเพื่อนเนี่ยถ้าเราเล่นกับเพื่อนที่รู้ใจเงี้ยเราก็จะรู้แล้วเดี๋ยวมันก็ชอบมาลูกเนี้ยส่งแบบนี้เบสเดินมาแบบนี้มันก็เราก็ปล่อย space แล้วปล่อยให้เขาลอยมา
อ่า
แล้วเรารู้เดี๋ยวสักพักก็หยุดก็เราก็สวนเข้ามาอะไรเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นหรือเราจะเล่นคู่ทับกันเหมือนดื้อกันก็ได้มันมีลักษณะหลายรูปแบบแต่แน่นอนเราต้องรู้เขาว่ารู้เขารู้เราอะว่า
อืม
space เขาจะ ทิ้ง space ยังไงอะไรกันแล้วเคลื่อนที่ไปยังไง สมมติถ้าเรานั่งฟัง backing track เนี่ย เราจะรู้เลยมันยังไม่เริ่มมันจะเริ่มคือ
ใช่
3 4เริ่ม เนี่ยพอตึงแก้งกึ่งมันจะมีเสียงกีตาร์มันมีเสียงกีตาร์อยู่ แกงแกง แกงแกง อ่า อ่า มันก็เปลี่ยน แล้วมันจะเริ่มพอรอบสองมันจะเริ่มมีคีย์บอร์ดมา ไป ออร์แกนมา อย่างเงี้ยมันคือเรารู้การเคลื่อนไหวของมันแล้วฉะนั้นเวลาเราสร้าง space อ่ะเราก็จะสร้าง space ในช่วงที่มันมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังอย่างเช่น ช่วงเปลี่ยนคอร์ด นึกออกไหมอย่างเช่นมันเปลี่ยนคอร์ด เราจะไฮไลท์เปลี่ยนคอร์ดมันไหมก็คือมันเปลี่ยนคอร์ด
อืม
time แล้วก็แอลไปพร้อมกับฟึม หรือว่าเราจะให้มันแฟมไปก่อนแล้วค่อยดีดคอร์ดติ้วเอ้ยไม่ใช่แล้วค่อยโซโล่ติ้ว มันก็จะได้อารมณ์คนละแบบสมมติว่าพี่เล่น พี่เข้าพร้อมกับมัน พี่ปล่อย คอร์ดรอคอร์ดเปลี่ยน
อ่า อ่านึกออกแล้วนึกออก
รอคอร์ดเปลี่ยน รอคอร์ดเปลี่ยนนี่ คอร์ดเปลี่ยน แล้วรอบหน้าถ้ารอบหน้าพี่ยังทำเหมือนเดิมก็คือรอคอร์ดเปลี่ยนแล้วค่อยไปมันจะพี่จะให้ความรู้สึกของโดยรวม บนเพลงเนี้ยในขณะที่มัน run อยู่ขณะที่พี่โซโล่เนี่ยมันเป็นแบบเดิมก็คือรอคอร์ดไปก่อนแล้วเราค่อย run ไป
อ่าฮะ
รอคอร์ดไป รอบหน้าพี่จะลงพร้อมคอร์ดมั่ง แล้วพี่ก็ปล่อยให้
อ่า
run ไป แล้วปล่อยคอร์ดมั่ง อันนี้พี่ก็จะอินไว้ละ พี่อยากเล่นเยอะแล้วพี่ไม่อยากให้มี space เพราะ space มาเยอะแล้ว พอคอร์ดเปลี่ยน แล้วค่อยรอ เห็นนะมันก็จะให้ความรู้สึกก็คืออะไร อ่ะเรื่องแต่แรกก็คือพี่รอคอร์ด run แล้วพี่ค่อยลง พอ mood ที่สองพี่ลงพร้อมคอร์ด ใช่ไหมพอ
อือฮึ
mood ที่สาม พี่ไม่เปิดละพี่กูใส่ยับเลยปุ้งปุ้งปุ้งเพราะว่าสองรอบแรกหรือว่าก่อนหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่รสนิยมเราอะรู้สึกว่ามันเยอะไปแล้วเราก็ใส่เยอะใส่เยอะใส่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 แล้วก็พอคอร์ดห้าเป็นมัน
ไม่เปิดช่องไฟ อืม อืม
change ไปคอร์ดที่ change ที่มันเด่นที่สุดเนี่ยเราก็หยุด เราก็เล่นน้อยอย่างเงี้ยนึกออกป่ะมันก็จะให้ความรู้สึกแบบ
อือฮึ
อึ๊ะ แล้วก็เปลี่ยน mood
อือฮึ
แล้ว space เนี่ยมันก็จะ timing มันก็จะถูกspace มันก็จะพาให้ mood เรามันเปลี่ยน แล้วทีนี้ ในขณะที่เราหยุดอ่ะมันมีการเคลื่อนที่หรือว่า มันมีความเงียบหรือการเคลื่อนที่อะไรต่างๆนานาที่เราหยุดเป็น space อ่ะมันก็จะสร้าง
เราไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นต่อเนื่องกันตลอดนะ
ใช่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 ฉะนั้นอันเนี้ยมันคือวิธีคิดมันก็คือวิธีคิดแต่ว่า
มี space
อ่า แต่ว่ามันจะ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปอ่ะมันหมายถึงว่าเวลาเราคิดเวลาเราเล่นอ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนี้ นึกออกไหมหมายถึงว่าเวลาเล่นเราไม่ได้มานั่งฟังว่าแบบเอ้ยเว้นแล้วก็รอมันมีอะไรโผล่มาแต่ว่าที่ทำให้ดูว่าเราเป็นคน leader น่ะเราเป็นตัวนำทำหน้าที่ ทำหน้าที่บังหรือว่าเปิดหรือว่าไฮไลท์เพื่อน
อ๋อ คือข้างหลังเขาอาจจะเล่นแบบเป็นฟืบหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็แค่จะแบ่งช่วงว่าเออช่วงนี้จะเล่นแล้วเราจะปล่อยให้เครื่องนี้ออกเครื่องนี้ออกเครื่องนี้ออกเครื่องนี้
ใช่ใช่หรือเราโอเคเราเว้นปุ๊บ เราควรจะเว้นแค่ไหนเราจะเว้นควรจะมีอะไรมันวิ่งมาสักหน่อยนึง หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างข้างหลังมัน change ออกไปแล้วเราค่อยกลับไปเล่น
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าแต่ละคนจะเว้นไม่เท่ากันเลย
ใช่ใช่
แล้วแต่รสนิยมของคนว่าอยากจะปล่อยนานแค่ไหนช่วงไหนช่วงไหน
ใช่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 แล้วก็
ก็คือไม่มีผิดไม่มีถูก
ใช่ไม่มีถูกๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของ band เขาด้วยถ้าอย่างเราดู
อือฮึ
BB King แล้วพวกนี้เขาจะเว้นเยอะก็เพราะว่า band เขาเต็ม
อือฮึ
ถ้าอยู่ซิวิเลเนี่ยโอ้โหไม่ค่อยเว้นอ่ะเพราะว่า band เขามันไม่มีอะไรเขาปล่อยว่างคือเบสลอยดุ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 ยอะไรเงี้ยมันคือตรงนั้นด้วย
อืม
อ่า
อยู่ที่แบรนด์ด้วย
ใช่ฉะนั้นถ้าเราสังเกตเล่นวงที่เล่นสามชิ้นเบสกีตาร์กลองอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นวงบูบู ไม่ค่อยเป็นวงแบบ
ไม่ค่อยปล่อย
เพลงฟังเรื่อยๆไม่มีเพราะมันไม่มีอะไรที่มันปล่อย space แล้วมันไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังเลยอ่ะ
เพราะว่าบางทีบางวงอาจจะมีเครื่องเป่าคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าเว้นให้เขาได้พักเราได้พักแล้วเขาก็ได้เล่น
ใช่ ใช่ใช่ในขณะเดียวกันคือลักษณะ band แบบเนี้ยมันก็จะบู๊มันจะบู๊แล้วรสดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลามันบู๊แล้วมันเต็ม
อืม
มันไม่มันจะเต็มพอดีเพราะว่ามันไม่มีเครื่องอื่นอ่ะมันจะเต็มพอดีมันจะใส่ปุ๊บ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 มันจะพอดีเลยแต่ถ้าเกิดว่ามีหลายชิ้นปุ๊บเนี่ยใส่มากปุ๊บมันจะกลายเป็นรก
อ่า
เพราะว่ามันจะไม่ได้ยินข้างหลัง
โอเค
อ่า สังเกตถ้าสังเกตได้เนี่ย จอห์นนี่วินเทอร์อะไรพวกนี้มันจะเป็นสายบู๊หมดเลย เพราะว่ามันไม่มี space ข้างหลังมันเวลาใส่เข้าไปมันยิ่งเต็มมันยิ่งฟินอ่ะเพราะว่ามันเต็มอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเว้นว่างปุ๊บมันไม่มีอะไรรองมันไม่มี space พอไม่มี space ปุ๊บ เพลงมันก็จะไม่ค่อยหวานมันก็จะแบบ มันก็จะเต็มอ่ะมันอัดตลอดอ่ะเหมือนอารมณ์เสียอยากจะพูดอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนั้นอ่ะเหมือนของขึ้นอยากจะพูดอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นอ่ะ
อืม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 
อ่า
อืมก็เคยพอนึกออกว่าถ้าเครื่องเต็มๆแล้วแบบทุกคนเล่นดังสดๆแล้วเล่นพร้อมกันตลอดสัก2 นาทีนี่ก็คงจะแบบว่าวุ่นวาย
ใช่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 
ฟังดูวุ่นวาย
อันนี้เดี๋ยวลองมาแจม ดูกันเดี๋ยวพี่เล่นเปิดก่อน อันนี้พี่เข้าพร้อมแบนไอ้พร้อมจังหวะ แล้วพี่ก็จะรอคอร์ดมาแล้วพี่จะเล่นเข้า พร้อมคอร์ด คอร์ดมา อันนี้คอร์ดไปแล้วนะ หยุด รอคอร์ดไปก่อน โอเคนะพี่นะ เว้นแล้วก็เว้นเล่นให้กระชับแล้วหยุด เน้นเขย่าเสียง อ่า ทีนี้พอเวลาเราแบ่ง space อะ ไอ้ลูกที่มอสเล่นอะ feeling ทั้งหมดอะธีมโดยรวมอะมันเป็นธีมแบบยุกยิกยุกยิก มันเหมาะไว้ syncopation แบบ ปุ๊บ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 เหมือนกับเวลาแบบเราต้องการที่จะเล้าอารมณ์อะไรบางอย่างอะแต่ว่ามันจะไม่ได้เหมาะกับการเกริ่น
อืม อ๋อ
เกริ่นแล้วก็เล่นน้อยๆเหมือนที่เราเล่นตอนแรกแหละ แล้วพอมันเริ่มถ้ามันเริ่มเยอะหรือว่ารอจังหวะพี่เราเล่นเราแจมเนี้ยถ้าพี่เริ่มไปแล้วก็ไปบ้างหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าแรกๆเราเน้น
อ่า
space แล้วก็ แล้วก็หยุดแล้วก็รอแล้วก็
อ่าโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะลองเล่นตามถ้าสมมติผมเห็นพี่บูผมก็ค่อยได้ตามแล้วกันโอเค
อ่าใช่ใช่ใช่ มันจะได้สอดคล้องกัน แล้วลงตามคอร์ดที่ change ลงตามคอร์ดก่อน อันนี้พี่จะปล่อยให้คอร์ด run ก่อนนะ ปล่อยคอร์ดไป อ่ารอคอร์ด run รอคอร์ด run ก่อนแล้วก็เปลี่ยน รอคอร์ดเปลี่ยนก่อน รอก่อน แล้วก็เล่น รอคอร์ดเปลี่ยนแล้วค่อยเล่น พี่ไม่ตั้ง space นะ เล่นนี่เล่นตรง beat นะ นี่ตรง beat one two three อ่า อ่าดี นะดูรู้สึกว่ามันนะถามตอบแลกกันได้อะไรเงี้ยเออประมาณเนี้ย เจ้าเจ้า
อ๋อช่วงที่อย่างนี้เราก็บอร์ดก็ได้นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่แต่ว่าเราอาจจะต้องคุมกีตาร์ให้มันไออันเนี้ยมันจะนุ่มๆนิดนึง อย่าให้มัน
อ๋อถ้าไม่งั้นมันจะพุ่งปี๊ดออกมาเกินไป
ให้อยู่ ไม่งั้นจะพุ่งมากไปใช่ใช่นิดนึงนิดนึง แต่อย่าไปกลัวว่ามันจะไม่พุ่งมันจะไม่นี่เพราะว่า feeling เราเล่น Strat อยู่แล้วมันต้องแป่นแหลนอยู่แล้วแต่แค่ว่าคุมธีมกับไอ้นี่ feeling ไอ้นี่มันหน่อย เนี่ยก็มี space ใช้ space ในการที่เนี่ยแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็น backing track อะเวลาเราเปลี่ยนส่วนโน้ตอะไรต่างๆนานา มันเหมือนเงี้ยถ้าเกิดว่าเราเล่นด้วยกันอะคือเราก็สลับกันเนี้ยแล้วก็ตามกันได้ใช่ไหม
ใช่ตามกันได้
ใช่แล้วทีนี้ถ้าเครื่องอื่นอะมันเป็นคนด้วยมันจะตามเราด้วย แต่ว่ามันจะตามคนละแบบกับ คนโซโล่สองคนมันจะเหมือนกับมันจะเสริมสมมติว่าเราเล่นตึ๊ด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 มันก็จะใส่เม็ดอะไรบางอย่างที่มันสอดคล้องกับเราไปด้วยกันกับเราอะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วก็สลับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็กลับมาแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้สิ่งที่เราเล่นมันมีพลังมากขึ้น
วงนี่หมายความว่าต้องเป็นวงที่เขาเล่นแนวบูด้วยใช่ไหมถ้าเขาเล่นแนวอื่นเขาจะตามไม่ถูกหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นวงที่อินไว้เหมือนกันแล้วก็ต้องมีความเข้าใจลักษณะเนี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับมันก็มีหลายหลายลักษณะบางทีเล่นเล่น improvise กันแต่ว่ามันก็เหมือนกับแค่ว่าเขาจำแค่ว่าโอเค shuffle เป็นแบบนี้โซโลแบบนี้แล้วก็เล่นของเขาไปเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบหนึ่ง แต่จริงๆแล้วมันต้องฟังเพื่อนว่าเพื่อนกำลังเล่นส่วนไหนอยู่แล้วเราก็อาจจะต้องเสริม แล้วมันก็จะเล่นแล้วมันจะสนุกแล้วมันก็จะเหมือนกับว่า มันจะเล่าเรื่องได้สนิทกว่า เพราะบางทีถ้าเกิดเราต้องการจะเปลี่ยนเฉดไปเลยอ่ะแล้วในขณะที่ back มันไม่ตามเนี่ย มันก็จะมีปัญหา ลักษณะเป็นเงี้ย